เอาละครับเกมใน quarter นี้กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับก็เป็นทาง สมใจนึกนะครับขึ้นนำอยู่4-0นะครับ ใน quarter นี้ก็เปลี่ยนตัวลงมาหลายคนเลยนะครับ เอาละครับตรงกลางออโต้ขอยิงเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
<laughs>
ใจเย็นใจเย็น
แล้วยังไม่พร้อมนะครับ ประตูยังไม่พร้อมนะครับ เป็น ออโต้นะครับ จะยิงเข้าไปครับด้วยเท้าซ้ายเด้งแล้วยังไงครับ บอลของเจ้ากันนะครับส่งมาให้กันดำไปซ้ายซ้ายแล้วก็ซ้ายซ้ายไปสุดเส้นอีกแล้วครับไม่ทันแล้วรอบนี้เอ้ยทันด้วยโอ้ยเกือบได้โอ้ อย่าดูถูกความเร็วของกันดำนะโอ้ เป็นลูกทุ่มครับทุ่มเข้ามาแล้วนาวาทันไหมโอ้ปั๊มบอลกันตรงนี้ไป ทางด้านขวา แล้วคืนที่เบอร์4ครับกลับไปเซตกันที่เจ้ากันแล้ว ยังไงครับเป็นบอลของสิงห์บ้านแพ้วตรงกลางให้มาไม่มีใครเลยนะครับข้างหน้ามาแล้วหลุดมาอีกแล้วซ้ายเอาเจ้าเวลตัดได้นะครับมาถึงกันดำยังไงไปแล้วสุดเส้นอีกแล้ว <laughs> คัดเข้ามาแล้วเจ้าทีเก็บได้นะครับเจ้าทีมาที่ออโต้ออโต้ล็อกไปซ้ายซ้ายแล้วยังไงครับเบียดกันจังหวะนี้ออกไปแล้วนะครับ เอาโตจะได้ทุ่มเข้ามาทุ่มให้เจ้าทีนะครับแล้วให้คืนมาที่ออโต้ออโต้หวดไม่ดีนะครับบอลกระเด้งกระดอนแล้วเข้ากลางครับเป็นบอลของ สมใจนึกนะครับสมใจนึกทางขวาเบอร์4ยังไงลากไปจะสุดเส้นอีกแล้วครับขัดกลับเข้ามาอีกแล้วแล้วยังไงโอ้ จังหวะนี้นะเป็นของสมใจนึกนะครับเก็บได้เจ้ากันยิงแล้วก็กระเด้ง โอ้เจ้าลีโอเซฟไม่ได้นะครับ ลีโอ ยังไงครับ บึมบึมบึมมานะบึมมาแล้วติดตะข่ายนะครับ นะเป็นลูกทุ่มนะครับโดนตะข่ายด้านบนนะครับทุ่มเข้ามา ข้างหน้านะครับเบอร์4เลี้ยงแล้วติดเจ้าเบนนะครับแล้วยิงเลยนะครับโอ้ เซฟไว้ได้นะครับโดยเจ้าลีโอบอมอีกแล้วครับแล้วไม่ดีครับบอลไหลๆมาไหลไปถึงเจ้ากันเลยครับเจ้ากันสมใจนึกไหลเข้ากลางหลุดแล้วครับเบอร์10ยิงแล้วก็เรียบร้อย go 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 5-0แล้วนะครับโอ้ แฮตทริกแล้วเนี่ยโอ้โหดูท่า <laughs> เอาละครับจะเป็นออโต้นะครับ
พ่อเป็นไงกี่คน
ยิงอีกแล้วครับโอ้โหโดนนะเบอร์ 4
มีอาการไหม ไอ้หมวยมีอาการไหม
เอาละครับเป็นบอลของออโต้นะครับตัดได้แล้วโดนลอดขาโอ้โหคว่ำไปเลยครับโอ้จังหวะนี้สมใจนึกหลุดมาแล้วครับแล้วยังไง
เมื่อวานพฤหัสเห็นไออยู่อ่ะผมก็อยู่ว่าอยู่มันไอ
ติดเจ้าเวลนะครับ เวล ไปเองนะครับโดนสกัดไว้ได้ยังไงเจ้าเฮง แล้วก็หลุดมาถึงกันดำกันดำหลุดเดี่ยวไปแล้วซ้ายยิงไกลโอ้โหไม่เข้านะครับ
แล้วมันโตไหมอ่ะพ่อ
จัปเปอร์โซม
เหรอ ไอ
เปอร์ธรรมดาผมกินยาก็หาย
ไอ
ครับเป็นบอลตั้งเตะขึ้นมาของลีโ
เรื่องต้อง 2 โลอ่ะลดน้ำหนักลดอ่ะ
ไม่ไหนจัปเปอร์
อยกบอลมาข้างหน้าแล้วก็เก็บบอลไว้ได้เป็นบอลของเจ้าเฮงเฮงให้บอลมาทางซ้ายซ้ายกันดำไปตรงกลางไม่มีใครนะครับแล้วหลุดออกหลังไปเลยครับ
เหรอ แต่มันเบื่อมันไม่เจริญอาหาร เดี๋ยวก็ลด
อีกวันหนึ่งก่อน
ไอ้หมวยดิ
ค่อยดูก่อน
ไอ้หมวยจะไปเป็นท้ายเขาอีกดิ
ไม่รู้ไอ้หมวยไม่รอดมาสองรอบนะ
โอ้รอดนี้ก็น่า
มันรอบมือเท้าปากมารอบหนึ่ง แล้วรอบนี้ดูดูทรงมันแปลกๆมันไม่เป็นอะไรเลยวะ
มันก็รอดอีกแกมันแข็งแรง
ขอให้มันรอด
วันนี้ไม่เอามันมาเตะบอล
ไม่หรอกเพราะไอ้หมวยอะฮะ
เป็นลูก
มันยิ้มยิ้มมันไม่
ทุ่มเข้ามานะครับของสมใจนึกทุ่มมาที่เบอร์4สมใจนึกยังไง
อ๋อแม่ไม่มาไง เออ
คืนหลังมาที่เจ้ากันนะครับการเห็นเฮงให้ไหมไม่ให้ให้มาที่เบอร์4นะครับ4ยังไงแล้ว ยังไงครับปั๊มบอลตรงนั้นแล้วหลุดไปแล้วครับจังหวะนี้หน้าประตูคัดเข้ามาตรงกลางติดเจ้าเวลนะครับ แล้วบอลออกหลังไปแล้วนะครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมานะครับ เป็นเอาเจ้าบีทไปเตะครับโอ้เตะขึ้นมานะครับ เจ้าให้เจ้าลีโอนะครับเตะขึ้นมานะครับยกมาตรงกลาง เอาเป็นออโต้เก็บได้แล้วนะครับซ้ายธรรมชาติครับซ้ายมองประตูแล้วยิงนะครับโค้งๆแล้วโอ้ไม่เข้านะผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้ เอาละครับสมใจนึกจะขึ้นเกมแล้วบอลมาที่เจ้าทีโอ้โหเตะวืดไปหนึ่งทีแล้วดึงกลับโอ้เจ้าทีเหลี่ยมนี้เป็นของออโต้นะครับออโต้ดึงไปดึงมาแล้วบอลทะลักไปถึงข้างหลังคืนมาตรงกลางเอาเจ้าเวลยิงแล้วโอ้ไม่เข้านะครับยังตีไข่แตกไม่ได้นะครับ ยัง0-5อยู่นะครับสำหรับสิงห์บ้านแพ้ว แล้วก็ออกบอลสั้นๆเลยนะครับสำหรับสมใจนึก แล้วส่งมาที่เบอร์4ครับเบอร์4สมใจนึก เล่นกับเบอร์7สั้นๆไหลเข้ากลางเจ้ากันกันออกมาที่กันดำกันดำไปอีกแล้วครับสายหลุดอีกแล้วสายผ่านตลอดมาตรงกลางกลางเบอร์4ติดนะครับติดแล้วยังไงคืนไปทางด้านขวา ไหลกลับเข้ามาที่เจ้ากันการยิงไกลแล้วก็พุ่งๆโอ้โหเกือบเสียบนะครับ เอาละครับลีโอจะเปิดขึ้นมาครับอีกทีหนึ่ง ให้ลีโอเปิดนะเพื่อนบอกให้ลีโอเปิดนะครับลีโอ เปิดย้อยมาเด้งมาที่ข้างหน้าเจ้าเฮงเก็บได้แล้วบอลออกไปเลยนะครับ ออโต้ยังไงทุ่มให้เจ้าทีดึงกลับให้ออโต้ออโต้ซ้ายยิงอัดกันเองครับบอลหลุดไปถึงเจ้าเวลเวลยังไงเวลเข้าขวาแล้วยิงโอ้โหชนคานแล้วยังไม่ออกแล้วบอลยังไม่ออกแล้วยังไงยังไงยังไงแล้วมืดครับตรงนี้จังหวะนี้เจ้าดีมแล้วยังไงโอ้มงออกมาครับโดยเจ้าเฮงบอลขุกขิกกันหน้าประตูยังไงหวดออกมาบอลไปถึงเจ้าเบสเจ้าเบสโอ้เตะออกซ้ายไปเลยนะบอลยังไม่ออกครับจังหวะนี้เป็นของ สมใจนึกครับหลุดแล้วยังไงเจ้าบีดออกมาช่วยไว้ได้นะบีดดึงไปดึงมาแล้วหลุดไปแล้วครับเบอร์สี่ยิงแล้วก็เรียบร้อย go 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 6-0ครับโอ้โคตรเดือดนี่ เอาละเป็นบอล เคลียร์กลางนะครับเคลียร์กลาง ไม่ยิงนะครับออโต้มาที่เจ้าทีไปออโต้ออโต้ซ้ายอีกแล้วซ้ายเตะฉลับฉลับแล้วผลักอกครับเจ้ากันมองเพื่อนแล้วออกไปทางขวาจับบอลไม่ดีบอลอยู่ที่เจ้าเวล เวลสิงห์มันแพ้เสียบอลนะครับแล้วจังหวะนี้นะกรอบเขตโทษยังไงโอ้โหแล้ว เจ้าบีทเคลียร์ออกไปเลยครับบอลค่อยๆไหลออกไปด้านข้างเป็นบอลทุ่มของสมใจนึกนะครับ6-0ครับเหลืออีก12นาทีนะครับเอาละทุ่มเข้ามา ด้านหน้า จังหวะนี้ยังไงครับหมุนกลับมาแล้วบอลของสิงห์มันแพ้วยังไม่ออกครับออกแล้วเรียบร้อยเจ้าดีมนะครับเก็บไว้ไม่ได้ เอาละครับ เจ้ากันนะครับทุ่มมาข้างหน้ามาถึงเจ้าหนูเบอร์ซีแล้วเบอร์ซีแล้วคัดเข้ากลางบอลกระดอนออกหลังนะเป็นลูกเตะมุมนะครับ เอาละครับ ลูกเตะมุมของสมใจนึกครับลูกสูตรเดิมเล่นสั้นแล้วยังไงอ๋อเล่นสั้นครับเล่นเร็วเลยนะครับจังหวะนี้คัดเข้ามาตรงกลาง เปลี่ยนเจ้าซีเลงเข้ามาลงมาแล้วก็เตะออกด้านข้างไปเลยนะครับ อะไรอะนิว เอานะ <laughs> ทุ่มไม่เป็นนะครับตอนนี้เอาให้ออโต้ทุ่ม <laughs> ออโต้ไปทางซ้าย ซ้ายแล้วก็ซ้ายไปเองครับจังหวะนี้ซ้ายยาวๆยาวไปแล้วครับแล้วก็เจ้าเฮงสกัดออกไปได้ครับ เป็นบอลทุ่มของสิงห์บ้านแพ้วทุ่มมาให้ตีเล้งตีเล้งแล้วยังไงจังหวะนี้ผู้รักษาประตูเซฟไปได้โดนหน้านะครับจังหวะนี้ยังไงไหวไหม จานบอกเบรกเกมกันครับ โดนหน้านะครับ นะครับ เล่นมาเลยนะครับ จังหวะ <laughs> โยนแล้วก็บอมมานะครับ มาถึงซีเล้งสกัดออกไปด้านข้าง ครับสมใจนึกจะทุ่มขึ้นมาด้านหน้านะครับทุ่มมาที่เบอร์ซีโอจะบีทสกัดไว้บอลยังไม่ออก นะครับเล่นต่อได้นะครับเจ้ากันออกมาทางกันดั้มเลยครับกันดั้มทางซ้ายหลุดอีกแล้วซ้ายซ้ายยิง เลียดๆโอ้ลีโอเซฟไว้ได้นะครับลีโอบอมครับติดด้านบนอีกแล้วด้านบนอีกแล้วครับออกนะครับบอลออกนะครับ เป็นลูกทุ่มนะครับ ติดตาข่ายครับ แล้วเอาบอลมาทุ่มฝั่งนี้เลยครับกันดั้มยังไงครับ อ้าวทุ่มไปด้านหน้าครับให้นาวาไม่ดีครับเสร็จจะเบส ไปที่เจ้ากันนะครับแล้วจังหวะนี้ตรงกลางของสิงห์บ้านแพ้วออโต้ไปซ้ายโดนเจ้ากันดักได้แล้ววิ่งไปถึงด้านข้างนะครับส่งบอลมาบอลทะลักออกด้านข้างไปเลยครับ ยังเป็นบอลทุ่มของ สมใจนึกนะครับสมใจนึกทุ่มโดยเจ้ากันนะครับทุ่มเร็วๆมาที่เบอร์4ครับด้านหน้าหลุดไหมหลุดไปถึงสุดเส้นนะครับเจ้าสีเหลงสกัดออกไปนะครับ แล้วจะทุ่มเข้ามาอีกครั้งนะครับทุ่มไปด้านหน้าครับแล้วสกัดออกไปเป็นลูกเตะมุมเลยนะครับ เป็นลูกเตะมุมของสมใจนึกนะครับเล่นสั้นเหมือนเดิมครับสูตรเดิม ให้กันแล้วก็ 1-2 กันครับง่ายๆแล้วออกมาเล่นได้ครับเจ้ากัน มาทางซ้ายครับกันดำยังไงกันดำจะเอาอีกไหมกันดำหลุดไปแล้วแล้วลีโอเคี่ยวมาได้ครับโอ้บอลทะลักไป ออกไปด้านข้างไปเลยนะครับ เป็นลูกทุ่มของสมใจนึกครับยังเหลืออีก9นาทีครับแล้วเปลี่ยนเจ้าหนูเบอร์7ลงมาครับ แล้วทุ่มเร็วขึ้นมาทันทีนะครับออโต้สกัดออกไปนะครับ เป็นลูกทุ่มของสมใจนึกครับเจ้ากันทุ่มยาวๆมาที่ข้างหน้าครับเบอร์10ครับเจ้า นาวาครับ <laughs> แล้วเอาไปลูกทุ่มครับ จังหวะนี้ทุ่มคืนมาให้เจ้ากันวนมาแล้วจะเข้ากลางครับไม่ดีครับติดสีเล้งครับ สีเล้งตอนนี้บอลอยู่ที่เจ้าเฮงนะครับสมใจนึกคืนมาที่เบอร์7ครับโดนบอลแล้วนะครับเพิ่งเปลี่ยนลงมาแล้วยังไงครับ 1-2 กันหลุดมาที่เจ้ากัน ไหลมาหลุดมาแล้วกันดั้มได้ไหมกันดั้มยิงโอ้ไม่ได้นะซ้ำอีกทีหนึ่งเข้าไปแล้วเรียบร้อย go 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 7-0แล้วนะครับโอ้กันดั้มครับ โอ้ 7-0ครับยังเหลืออีก7นาที50วินาทีนะครับ เอาละครับออโต้ จะยิงเลยนะครับ แล้วออโต้ยิงย้อยๆแล้วออกไปเลยนะครับแล้วก็นอน <laughs> เล่นแล้วครับจังหวะนี้ ครับสมใจนึกเซตบอลกันสั้นๆครับด้านหลังเจ้ากัน ส่งมาทางขวาขวาแล้วไปต่อขวาขวากันดั้มกันดั้มยังไปต่อไหลไม่ดีนะครับ กันดั้มจะทุ่มเข้ามาครับทุ่มมาสั้นๆมาตรงกลางเก็บได้แล้วยิงบอลค่อยๆไหลออกไปนะครับเป็นบอลตั้งเตะขึ้นมา
มาฟีโน่
พี่โน่
ยุง
ได้เลยครับได้เลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาเดี๋ยวพี่ไอ้พ่อลงก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมลงนี้นะ อย่าล่วงไปละมึงโทษนะครับ
เอาละครับเซตบอลกันด้านหลังครับของสิงห์บ้านแพ้วไปบอลอยู่ที่ออโต้นะครับ ออโต้สับขาหลอกมาทางขวาขวาไม่ถนัดแล้วโดนสกัดออกไปนะครับ ผมนั่งนะ
เฮ้ยภาพเปลี่ยนไปแล้วนี่หว่า
เปลี่ยนหมดแล้ว
เอาออโต้ทุ่มไปที
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เดี๋ยว่นี้มึงไม่มาก็ได้แล้ว
บีทนะครับ บีทคืนมาออโต้ออโต้เข้าขวาไปทางขวานะครับขวาเข้ากลางมาที่เจ้าเวลเวลยังไง
อุ้ย
แล้วก็เขี่ยตูมเดียวไปเลยครับ แล้ว เจ้าเฮงนะครับจะทุ่มเข้ามา เฮงทุ่มยาวๆมาออโต้ดักได้แล้วหัวตูมเดียวออกหลังไปเลยนะครับเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของสมใจนึกนะครับ
ที่ซ้อมแถวไหนเนี่ย บ้านแถวนี้เลยไปวัดไหนวัดไหนในโรงพยาบาลนะครับในโรงพยาบาล
แล้ว
ภาคเมื่อเหรอ
เซตบอลกันสั้นๆด้านหลังครับที่เจ้ากันมาด้านขวาที่กันดั้มกันดั้มโดนสกัดแล้วอาจารย์ดูรองเท้าอยู่นะครับอาจารย์ผูกเชือกอยู่นะครับ
นั่นเหรอที่มีตลาดนัดใหญ่ๆนั่นเหรอ
จังหวะนี้ครับเป็นลูกทุ่มของสมใจนึกครับ ทุ่มโดยเจ้ากันเข้ามาตรงกลางเป็นของสมใจนึกสายยังไงถนัดไหมยิงแล้วก็ เตะเวิร์ดแต่ไม่เข้า โอ้เจ้าลีโอนะครับหวดอีกแล้วแล้วยังไงมาถึงออโต้เก็บไม่ได้มาถึงซีเล้งซีเล้งก็ไม่ได้นะโอ้หลุดไปถึงผู้รักษาประตูแต่ประตูบอมยาวๆมาเจ้าบีทข้ามหัวมาถึงข้างหน้าแล้วบอลของเจ้าเวลได้ไหมเจ้าบีทได้ไหมเจ้าบีทแต่ลอดขามาบีทล็อกกลับไปทางเดิมแล้วส่งให้เจ้าเบสเบสหัวตูมเดียวขึ้นมาเป็นบอลของสมใจนึกครับไหลไปทางขวาแล้วหลุดไปแล้วครับนาวายิงแล้วก็เรียบร้อย go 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 8-0เข้าไปแล้วนะครับ โอ้ วางเท้าดีมากครับ
อันนี้มันเป็นอัดเหรอ
อัดวิดีโอครับวิดีโอ แล้ว ตอนนี้ครับ <laughs> จานบอกว่ายังไม่เป่าครับเปลี่ยนตัวอยู่นะครับ
ใจเย็นใจเย็น
รีบเล่นนะครับกลัวไล่ไม่ทันครับ8-0กับ4 นาที
ไหนไฮโลนึง ไฮโลนึงไม่รู้กับพอ
เอาละครับเป็นซีเล้งเคลียร์ให้ออโต้ครับ ออโต้จังหวะนี้โอเสียบอลครับแล้วยังไงวนกลับมาเอาคืนมาได้เข้าขวาไม่ถนัดเข้าซ้ายซ้ายไม่ได้ยิงครับไหลไปที่ตีเล้งตีเล้งแต่แล้วก็เรียบร้อย go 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 มาแล้วครับประตูตีไข่แตกตีตื้นขึ้นมาเป็น1-8ครับโอ้โดยเจ้าซีเล้งครับ import จากเมียนมา
มาจากเขมร
บอกว่าเจซูบาเลยครับโอ้ไหลมาแบบนี้
เมียงพระเมียงพระ
เมียงป้ามันเขมรครับ ใจเย็นๆ นะครับ อย่าเพิ่งเข้ามาในวงนะครับจะเคลียร์กลาง <laughs> นะครับ เพราะว่าที่สนามไม่มีเส้นครับสนามนี้เอาแล้วตีเล้งหลุดไปแล้วก็ยิงแล้วก็โอ้ออกไปนะครับ
ไม่มีแล้วมั้งมีนี่อย่างเดียว
ที่สนามสิงห์บ้านแพ้วไม่มีเส้นนะ <laughs>
ก็จะมีของพวกโรงเรียน
เอาละครับ จังหวะนี้เอาเล่นสั้นบ้างนะครับเห็นสมใจนึกทำบ้างนะครับแล้วติดแขนแล้วกรรมการยังไงเป่าฟาวล์นะครับแฮนด์บอลนะครับ
ทุกเย็นเนี่ยก็มาซ้อม
เอาละครับ
อ่านบอลด้วยอ่านบอลด้วย ดูบอลด้วย
แล้ว เส้นสองเซนเตอร์แบ็กของสิงห์บ้านแพ้วนี่โคตรเล็กเลยครับโอ้เดินขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวจะขึ้นมามงนะครับเป็นฟันไดนะฟันไดโอ้โห
พอ
เอาละครับ ฟังเสียงนกหวีดนะครับ จานบอกว่าฟังเสียงนกหวีดก่อนนะครับ ใจเย็นๆเอาละครับเริ่มแล้วส่งให้ออโต้เล่นสั้นเข้าซ้ายยิงเลยนะครับแล้วก็บอลออกหลังไปเลยครับ ยังเหลืออีก2 นาทีนะครับ
ในทีมมันก็ ไปอยู่ในโรงเรียนที่ดีๆ ที่เหลือนี่มามันเป็นตัวใหม่
แล้วก็สมใจนึกครับเล่นสั้นๆตรงนั้นจะเสียบอลไหมเสียบอลให้ซีเล้งอาฟาวนะครับดึงนะครับ
มันก็จะเหลือแต่
นี่เห็นโค้ชที่เนี้ย ขอเบอร์ ตั๊ก
แล้วก็เจ้าเฮงนะครับจะ เตะลุงนิ่งขึ้นมานะครับเตะยาวๆมาตรงกลางซีเล้งเก็บได้แล้วจังหวะนี้3คนส่งให้ออโต้ออโต้ซ้ายซ้ายแล้วยิงนะติดนะ บอลกระดอนออกมาเจ้าบีทกับเจ้าเวลตามไปเก็บแล้วบอลลั่นนะเจ้าบีทคืนมาที่เจ้าเบสเบสหัวตูมเดียวมาแล้วเจ้าเวลเก็บได้เวลซ้ายจะให้เจ้าบีทไม่รู้กันแล้วจังหวะนี้ความไป3คนเอาบอลกลับมาได้ครับสำหรับ สมใจนึกมาตรงกลางแล้วเจ้าเบสหัวตูมมาวืดนะโอ้บอลหลุดมาถึงออโต้ออโต้มาต่อด้านซ้ายแล้วเอ้ยด้านขวาครับแล้วบอลออกไปเลยนะครับ
เฮ้ยเกิด
เป็นบอลทุ่มของสมใจนึกนะครับนาทีสุดท้ายเอายังไงจะได้อีกประตูไหม จะเอาอีกสักประตูไหม มองเพื่อน แล้วจะทุ่มนะครับ ทุ่มมาให้เจ้าเฮงเฮงปล่อยบอลผ่านไปถึงเจ้าเวลเอาละครับสิงห์บ้านแพ้วเจ้าบีทหลุดไปแล้วซ้ายซ้ายมี3คนส่งให้สีเล้งสีเล้งซ้ายยิงแล้วก็เรียบร้อย go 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 ไล่มาเป็น2-8นะครับโอ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
้ เวลาก็หมดแล้วนะครับเหลือดูว่าอาจารย์จะทดกี่นาทีนะครับ
โอ้โห
หมดแล้วนะครับ2-8
โอ้โหกินแต่มาม่านมไม่กิน
เอาละครับเป่านกหวีดเคลียร์กลางครับให้สัญญาณแล้วครับแล้วก็มาถึงกองหลังแล้วยังไงไล่บีบไปเลยครับหลังจากได้ประตูแล้วครับคึกแล้วครับจังหวะนี้ยังไงให้ไหมให้ไหมไม่ให้ครับซ้ายยิงแล้วก็บอลออกหลังไปเลยนะครับ
ผู้สาประตูแกล้งว่า
จานดูนาฬิกาเป็นรอบที่2แล้วนะครับ
11 ขวบอยู่ป.5
จังหวะนี้ยังไง
ตามเกณฑ์พ่อ
เปิดออกบอลสั้นๆให้เบอร์7นะครับเบอร์7คืนผู้รักษาประตูแล้วว่างวืดนะครับแล้วก็เรียบร้อย go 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 3-8ครับ own goal นะครับวันนี้
ทดเวลาทดเวลา
โอ้มาเดือดเอาช่วงท้ายนะครับ
ตลาดนัดคนใหญ่
แล้วก็ออกบอลสั้นๆที่ออโต้ออโต้ซ้ายยิงแล้วก็
ฮะ อะไรอ่ะ ฮะ
คุณจะปล่อยไปก่อนนะ
อย่าทดเวลาให้ผมด้วย
ผมไม่อยากให้ยิงเด็กมันโชว์
นะครับ
ไม่ไปเข้าไปในวงเนี่ย
โอ้โหจะเก๊ไอ้จิ๋ว
จังหวะนี้ครับต้องเคลียร์ให้เพื่อนก่อนนะครับ
เฮ้ยอย่าดึง
เคลียร์มาถึงเบอร์17นะครับออโต้ตัดได้ออโต้วนมา
พ่อสอนนี้
เด็กมันถ้าไม่
ไอซีมอนอย่าโดนสาย
โดนดึงกล้อง หนู
ไอซีมอน
เสียนะครับ
ใช่ไหมเนี่ยไอพอด
อย่าดึง
อย่าดึงสายไอ้นั่นไอ้นิว
อย่าดึง
มันโดนกล้อง
เดี๋ยวกล้อง
เอาละครับจังหวะนี้ทุ่มเข้าไปแล้ว ยังไงครับบอลคุกคิกกันตรงกลาง 3-4 คนของสิงห์บ้านแพ้วเอาละครับเป็น
เบสเข้าเบส
สมใจนึกหลุดไปทางซ้ายหลุดไป3คนของสิงห์บ้านแพ้วเอาไว้ได้ครับเป็นบอลของเจ้าบีทบอลยังไม่ออกนะครับบีทออกบอลมาหน้าประตูที่ซีเล้งเปิดมาไม่มีใครครับเจ้าเฮงเก็บได้เฮงของสมใจนึกมองเพื่อนแล้ว ยังไงครับให้มาตรงกลางหลุดไปแล้วครับแล้วได้บอลโอ้ปั๊มกันตรงนี้หน้ากรอบเขตโทษยังไม่ฟาวนะครับ แล้วเจ้าเวลลากมา3คนแล้วก็เสียบอลให้สมใจนึกครับสมใจนึก2คนช่วยกันไว้แล้วยังไงครับ เป็นบอลของสมใจนึกครับเบอร์7โอ้ส่งไปให้เจ้าเฮงครับสวยเลยครับจังหวะนี้ล็อกไปทางขวาได้แล้วลงแล้วเอาไหมง้างเรายิงติดเจ้าเวลนะครับ ทดนานครับ <laughs> นานมาก แล้วเป็นบอลทุ่มเลยนะครับ
โอ้รุ่นเดียวก็รุ่นเดียวรู้ผมเลยนะอันนั้น6 ขวบไอ้ผมไอ้ตัวเล็กที่ว่าเป็นกัปตันทีมนะ6 ขวบเหมือนกันนะ
แล้วจะทุ่มเข้ามานะครับ
คนที่แต่คน
ทุ่มเข้ามาโหหลับหูหลับตาแล้วครับจังหวะนี้บอลยังไงไหลไปหน้าประตูเจ้าลีโอเก็บบอลไว้ได้ แล้วก็เป่าหมดเวลาไปเลยครับเป็นสมใจนึกนะครับเอาชนะไปได้8-3นะครับ สมใจนึกเอาชนะสิงห์บ้านแพ้วไปได้นะครับเดี๋ยวเราลงไปดูภาพบรรยากาศกันครับจะลงได้ไหมติดอีกไหม <laughs> เอาละครับ
เฮ้ยพกแบตมาด้วย
เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะลงไปในสนามกันเลยนะครับ จบเกมแล้วครับ คืออะไรยังไม่จบเหรอ ยังมีอีกเหรอ โอ้ลงมาแล้วเนี่ยมีอีกใช่ไหมเนี่ย
เพื่อนหนูก็เลยเข้าประตู
ทำไมเพื่อนยิงสวยจัง <laughs> ยังไม่หมดอีกเหรอตะ เลย quarter ครับโอเคครับ เอาครับยังมี quarter หนึ่งนะครับ